เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยก็ทำเมนูเสร็จมาที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ ใน mission ที่ 2 ทีมไหนแพ้จะต้องโดนลงโทษ บทลงโทษจะเป็นอะไร เราไม่รู้มาก่อน
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มชิมจากฝั่งนู้นก่อนเลยดีกว่า
ฝั่งคุณจุ๊บก่อนเลยดีกว่านะครับมา
present ได้เลยครับ
นี่ครับ เมนูนี้ชื่อว่าเกี๊ยวซ่าลาบทอดคลุกคลิกครับผม
คือเราใช้เกี๊ยวนะคะเพื่อความกรอบเราจะไปใส่พวกแป้งแล้วก็นำไปทอดมันจะมีความกรอบข้างนอกแต่ข้างในมันก็จะมีเนื้อเกี๊ยวอยู่รสชาติเนี่ยมันจะเป็นเปรี้ยวนำด้วยผงลาบเพื่อตัดกับรสชาติที่มันแหลมเราก็จะทานกับผักเครื่องเคียงหรือว่ากับข้าวเหนียว
โอเค
โอเคครับเมนูเราโจทย์คือเกี๊ยวซ่ามันไม่รู้สึกว่าเป็นเกี๊ยวซ่ามาก่อนเลยนะอย่างเงี้ย
ดูไม่ออกเลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอาแล้วครับเปิดสัมผัสแล้วครับเปิดสัมผัสแล้ว
อะไรอ่ะ อร่อยเหรอ
รสชาติมันแบบ มันไม่รู้สึกว่ามันเป็นเกี๊ยวซ่ามาก่อน มันเหมือนกับเป็นเนื้อหมูที่คลุกกับผงลาบ มีกลิ่น ข้าวคั่วเล็กๆปลายๆแล้วพอกินกับผักเนี่ย มันทำให้มันกลมผมว่ากินง่ายเป็นเมนูที่สั่งกินเล่นได้ระหว่างรอ
ใช่ค่ะใช่
ลองดูครับ
เป็นคนไม่กินผัก
ไม่กินผัก
อ๋อกินทีหลัง
มันหนุบๆอ่ะ
เสียงกรอบ
เรื่องรสชาติตอนนี้ผมไม่ห่วงละ คุณว่าคุณเปิดร้านอาหารอีสานใช่ไหม
ชื่อกินตาม20ค่ะ
ยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะแต่ตอบแล้วเนาะ
มี2 สาขา
โอ้นี่ช่วยเสริมด้วย สองจานที่ผมกินฝีมือคุณมาคุณปุ๊กปิ๊กทำให้ผมอยากไปกินเมนูอื่นที่ร้านคุณแล้วตอนนี้ทำได้ดีมากครับ
ถึงตาเราแล้วใช่ไหมคะ
เชิญครับ
รสชาติมัน ด้วยความที่มันเป็นผงลาบเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวโดด
เปรี้ยวโดด
ใช่ อย่างที่คุณปุ๊กปิ๊กบอกคือ พอกินกับผักอะแล้วมันพอดีกัน
ใช่ค่ะ
มันตัดกันพอดีเลยเนาะ หนักใจแล้วครับแทนทีมสงกรานต์ครับเพราะว่าจานนี้ของฝั่งคุณปุ๊กปิ๊กทำได้ดีเลยนะ เอาละถึงเวลาของเมนูฝั่งคุณกิ่งไผ่และคุณสงกรานต์ครับเชิญครับ
ชื่อว่า
ยำเกี๊ยวซ่า เปรี้ยวปี๊ดซัมมะกิกกุ้งไก่ซัมมะไก่กุ้งกิ่ง
โอเค present ได้เลยครับ
ก็คือเมนูนี้ค่ะคือเราจะไม่พลิกแพลงมากเพราะว่าเรายังเวลาทานเนี่ยมันยังคงความรสชาติของความเป็นเกี๊ยวซ่าอยู่ แล้วทีนี้เนี่ยเราเอามายำมันก็จะดูแปลกไปอย่างที่บอกว่าเราจะไม่มีการผสมแป้งเลยจะได้รสชาติของความเป็นเกี๊ยวซ่าจริงๆค่ะกลายเป็นยำจานนี้
แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าโจทย์ของเราคือเกี๊ยวซ่ายังชูความเป็นเกี๊ยวซ่าแต่นี้เนี่ยมันก็เอามาพลิกแพลงไงให้มันเป็นลาบทอด
มันเหมือนเป็นอาหารแบบฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นน่ะมีการเติม concept นะครับ
อร่อยมาก
ยัง
คุณทำอะไรกับน้ำยำมา
ผมก็ใส่
ไม่กล้าพูด
ใส่มะนาวเพิ่ม
คุณใส่มะนาวเพิ่มในน้ำยำที่เขาปรุงดีอยู่แล้วเนี่ยนะ
ใช่
มันดีกว่าเดิมเพราะคุณปรุงนั่นแหละ
นี่ไง ชอบจังหวะการดึงของเขาแล้วก็
ตบไง กอลอนเผือก น้ำยำโดดเด่นมาก คุณลอง เอาแล้วเปิดสัมผัสแล้วครับ เฮ้ยตามบีฟตามบีฟ
ตาเหลือกเริ่มตาเล มือเริ่มหงิก
อะไรเนี่ย
อะไร
ตอบโจทย์ในความเป็นโจทย์คือเกี๊ยวซ่า
เผ็ดไหมถามก่อน
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
คือ เมนูนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นสลัดเป็นอาหารแบบ healthy เลยก็ว่าได้นะแล้วมันก็แบบถ้าเปรียบเหมือนรถเนี่ย
เฮ้ยมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วโฟวิวเคยออกแล้ววันนี้รถอะไรครับ
มันคือ รถ Mercedes-Benz ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จบตรงนี้
ตายแล้ว
มันนัวมันนัว
มันเหมือนเมนูแบบตามร้านอาหารนะ เป็นไงครับพอเขา มากินผสมกันแล้ว
นี่อือหือไม่หยุดเลยนะครับเชฟรัฐบอกโอ้โหหิวเหลือเกินครับตอนนี้
ดีอ่ะมันดี คือน้ำยำ อย่างที่พี่เผือกบอกค่ะว่า น้ำยำมันมาสำเร็จแล้วแต่ว่ามันดีกว่าตรงที่ปรุงเข้าไปเพิ่มจนมันอร่อยขนาดนี้
รายการ
เอาละฮะตอนนี้ถือว่าเป็นงานหินแล้วฮะสำหรับคณะกรรมการทั้ง3ท่านทีมไหน จะชนะใน mission ที่2นี้ ขอเราปรึกษากันแป๊บนึงครับ โอ้โหยาก
ใช่ไหม
เราต้องชนะ
เฮ้ย
เร็วมาก
เร็วมากสะดุ้งครับ และเมนูที่เป็นเมนูติดดาว คือ
คือเบาๆ
คือเมนูของทีม สงกรานต์และกิ่งไผ่
รสชาติมันเฉียดฉิวเลยนะ
ตัดสินลำบาก
แต่คือของคุณไม่ได้ไม่อร่อย เหตุผลนะเชฟทำไมเชฟรัฐ
ที่ร้านให้อันนี้เพราะว่าเขายังคงความเป็นเกี๊ยวซ่าอยู่
ใช่ไหมตามโจทย์เราอะเนาะ
ใช่
เฉือนกันนิดเดียวอีกแล้ววันนี้
นิดเดียวเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับกฎก็ต้องเป็นไปตามกฎ คุณก็ต้องได้รับบทลงโทษของเราไป ซึ่งบทลงโทษของเรา เบิกสลิปครับ
อะไรอ่ะ
ทำสมิด้า
ทำไมต้องทำหน้าตื่นเต้นด้วย
โดนอะไรอ่ะ
อุ้ย บ้า จะฆ่าจะแกงกันเลยเหรอ
เฮ้ย
บทลงโทษสำหรับผู้แพ้วันนี้ก็คือ
ผมไม่กลัวครับอย่าง
ชาวล็อกตัวจริงครับ ซึ่งผู้แพ้ในวันนี้จะต้องถูกลงโทษด้วยการนั่งอยู่บนเก้าอี้ และจะต้องถูก แว็กซ์ขนหน้าแข้งครับ
ชาวล็อกตัวจริงผมไม่ได้ลงโทษ เป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะ
อุปกรณ์ของเรามาแล้วนี่คือ อุปกรณ์ของการแว็กซ์ขนนั่นเองครับและเนื่องจากว่าคุณปุ๊กปิ๊กไม่ได้เพาะขนหน้าแข้งไว้
ให้เขาสองข้างเลยให้เขาสองข้างได้เลย
ต้องโดนสองข้างนะ
ไอ้สองต้องมาโดนแทนแฟนพี่
ข้างนี้ของปุ๊กปิ๊กข้างนี้ของพี่ไง
ของแฟนไม่ใช่แฟนเกี่ยวอะไรอ่ะ
คุณแพ้ครับคุณอย่า
คุณอยู่ทีมเดียวกันไง
อย่าพูดอีกครับ เริ่มการแว็กซ์ได้เลยครับทำไงก่อนครับ
มาครับ ยืดขาครับ
ไอ้สองไอ้สองไอ้สอง
นั่นแหละครับ มันต้องอย่างนี้ตั้งใจกว่าทำอาหารอีกนะครับคุณสงกรานต์ครับ
เหมือนทำมาแซนด์วิชอ่ะ
โอ้
อะไรมันเริ่มแล้วเหรอมันดึงแล้วเหรออันนี้ก็สะดุ้งง่าย
มันเสียวมันเสียวมันเสียว
เสียว
เดี๋ยวผมแตะ
เดี๋ยว
พร้อมนะ ดึงขึ้นนะดึงขึ้นนะ
ให้มันแห้ง
กิ่งไผ่กับสงกรานต์พร้อมนะครับ ไอ้ตอม ให้ดึงปึ๊ดเลย
ไม่รู้กลัวเจ็บ
กูไม่ทำเพลงให้มึงเลยทำเพลงให้มึงเลย
กลัวเจ็บกลัวเจ็บกลัวเจ็บ
แน่นอนครับวันนี้ครับนอกจากความสนุกสนานนะครับเราได้ไอเดียใหม่ๆในการทำอาหารเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับอย่าลืมครับวัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆในร้านสะดวกซื้อนะครับใช้ไอเดียนิดเดียวมันอาจกลายเป็นเมนูเด็ดได้แบบไม่ยากครับ
ติดตามความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับทาง True4U ช่อง 24 แล้วเจอกันใหม่ครับกับรายการ
GOGO YUMMY